สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย เมื่อนี้ก็เดินทางมา อยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาว ของคุณแม่หอมหวนนะครับเนาะ กะมาแต่เช้านะครับ มานั่งรอเพิ่นที่นี่นะครับเนาะ กะ มาหอดมาถึงแล้วเพิ่นก็เลยมา สิเลี้ยง อาหารปู่นะครับโดยยามมื้อเช้านะครับเนาะ บัดนี้ ก็สิตามไป เบิ่งวิธีการเลี้ยงของอาหารปู่นะครับเด้อว่าเพิ่นสิจัดเตรียมอิหยังแหน่เพิ่นเพิ่งเตรียมมาได้ฮอดนะครับเนาะ บัดนี้ก็ตามไปเบิ่งครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิ ไปเบิ่งเพิ่นจัดเตรียมอาหาร รอบ สายนะครับรอบเช้ารอบสายนะครับ ให้กับปู่ก่อนนะครับเนาะเพิ่นสิอัญเชิญปู่ลงมา กิน อาหาร หวานข้าวต่างๆที่เพิ่นจัดเตรียมมานะครับเด้อ เฮาสิได้ตัวรับตัวดีตัวใดเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกัน เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดให้เฮาเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
ไม่คลอคลอ หูว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผือกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์โกรธให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนามเหมือนเป็นคนบาปแต่ก็บ่ยอมท้อตัวรักคนที่มีครอบครัว ลูกสองน้องต้องอับอายผัวเอ้ยผัวเอิญเอามีส่วนเกินหัวใจ เจ็บอยู่ข้างในหัวใจที่มันละก เก็บนี้สิจำ แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเขานั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ได้รับและได้ เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น ค่ะส่วนเกินหัวใจเป็นบทเพลงที่แม่คู่หอมหวนแต่งขึ้นมาเองนะคะ8ผลงานเพลงนำกันอัลบั้มชุดแรกนะคะว่อนปูขอหวยบวงสรวงปู่อนันตนาคราชส่วนเกินหัวใจหามหักผัวเพิ่น ม่วนตอนเฒ่าห่าวตอนแก่นะคะ เกมนี้สิจาง แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรองผัวเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่น เขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น เอาผ่านไปนะคะเอาวันนี้ น้องนั่งหางเครื่องเตรียมพร้อมเด้อ ลำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ
ถูกใจบ่ล่ะพ่อ
เออก็คือใจตัว
พ่อ ลูกอยากมาถามว่าที่สมพรเอามานี่แม่นบ่พระสังกัจจาย
พระสังกตายถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแต่พ่อ ลืมทุกงวดงวดนี้คือบ่ลืมเหรอพ่อ คือเอามาได้
เอา
มันถึงเวลาบ่
พอทั้งให้เอามาเนาะ
พ่อสั่งติเนี่ย พ่อนี่หน้าฮักขึ้นทุกมื้อเลยเนาะ
กะร่องว่างทำแล้วเราคนรอเนาะ ให้ทั้งไหนว่างก็ดีขึ้น พยายามอยู่นี่แหละพ่อพยายามอยู่
พยายามบ่รอติพ่อ
พยายามบ่รอพยายามไว้คนคิดฮอด
โอ้
แต่อดใจบ่ไหวว่าท่านผู้รักคนว่า
เออ
คืออีนางสมพรเขาได้ร้อยมาหาพ่อคือเก่า
จ้าพ่อ
ว่ามากกับว่าได้พ่อตัดสินใจพ่อตัดสินใจสิว่ากะว่าเมืองนี้ว่าเมืองสุดท้ายแล้วว่าท่านวันนี้วันที่30เมิดมือเมิดเว้น เอาพ่อก็หายแล้วดิ
ไอ้ก็เอาบ่ถูกนี่ดิพ่อ
เอาไม่ถูกก็ไม่รู้ พ่อให้ไปแล้ว
พ่อให้ไปแล้ว บ่ลำไรก็พอดอกแต่ว่าลูกอยากขึ้นมาถาม ว่าพระ สังกัจจายนี่แม่นบ่ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องว่าต้องไปตีหลังน้ำพระสังกระจาย พ่อบอกเป็นโตเป็นต้นที่ว่าเราใช่ไปแล้วก็แล้วกว่า
จ้าจ้าพ่อ
ว่าเวิ้งตีรถพ่อ
เบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่งอยู่
ติดเสียงมันติด เขาจักว่า
ค่ะ
ไปเล่าเร่งไปแป๊บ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 
อ๋อ
เฮ้ยถ้าเขาเดี๋ยวเบิ้งทื่อๆนั่นน่ะ
อืม
เขาเปลี่ยนท่อไหมถามเขาแล้ว ถามว่าเสียงเอกแต่ว่าเปลี่ยนท่อไหม เสียงมันได้เปลี่ยนพอเสียงเปลี่ยนแต่รถพอไม่เปลี่ยนเลย
โอ้เสียง
เปลี่ยนแต่เสียงรถไม่เปลี่ยนเห็นไหม
จ้า
รถว่าอึดว่าอยากเป็นหนังตั้งว่าเรียกขี้ขั้นนี่
จ้าจ้าพอลูกเข้าใจแล้วค่ะ
ก็พิจารณาเอง
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตอนพ่อโค้งหัวจักว่าอีนางสาวพ่อว่าอะไรเงี้ยตันพระรถพ่อโค้งนะ
จ้า
เก้า เก้า ตอนขับโค้งหัวจักว่า
โอ้มันโค้งดังขนาดนั้นเลยแต่พอ
พ่อมาได้พอไหนพอแรงเก่าที่ถามคน
เด้อ อืม แรง93
แรงเก่าที่ถามคนไหนเก้า เก้า เก้าคนเสียงรถ
โอ้ เสียงมันแปรจากเมื่อวานอีกละ
มันมาได้แปลแต่มันโค้งก็ยังว่า
โอ้มันโค้ง
เขาก็ยังบอกด้วยว่าโค้งอันตราย
อืม
เขาจักปะ
จ้า
น้ำเราเสียงรถดังว่าจังทัน แรงเก่าที่ถามความเร็ว แรงกายเขาเขียนไว้เก๊กผีพ่อกับแรงกาย
<laughs>
พอแรงกายดิ
แล่นกาย
ความเร็วมันแรงมันแรง
อืม
แรงกายแต่พอกกลับมาคือเก่านั่นละไปแห้งไปได้ก็กลับมาได้คือเก่านั่นละ
จ้าพอจ้ะ
กลับมาได้เหมือนเดิมแต่ว่ากายเก๊กสิบ แต่ว่ากลับมาคือเก่าอีกนางสมพรเอ้ยขี่เร็ววันไหนก็กลับมาคือเก่า
จ้า
แปลกใจวะ
จ้าจ้าพอจ้า
เอาจังซั่นละ
จ้าพอบอกขนาดนี้บ่ได้เอาหัวส้นฝาอีกซะเนาะพอเนาะ
เอา ให้หัวชนฝาขั้นว่าตายก็ให้มันตายตึงแล้วเด้อ
จ้า
บอกว่าคุณถึงเอาค้อนฟาดตึ้งว่า กูอุตส่าห์พาขี้ว่าป่านไหนว่างั้นว่าเอาอ่ะ มึงเสียเอาจังไรอีกให้เขาจับหัวว่าฟาดใส่ ใช้กำแพงให้มันแล้วรถคนกำแพงพอกำลังคอว่าต้องไปพิงดอกเสาหัวนั่นนะเอาหัวชนกำแพงตายเลย หายว่าได้วัดทัวร์รถมันคือนักแท้ไปน้ำบานเลยที่หลังนี่แหละก็จะเอาหัวชนฝากันมาว่า ชนเข้าไปรถชนไทเดียมันเด้อ
สนใจเรียม
ให้มันวัดตายเช็ดบักกังดัง
บ่ส้นใส่ป้ายบ่พอส้นใส่ป้ายเราเป็นหยังล่ะพ่อ
จ้า
เอามันก็ใกล้ๆฉันตัวเรียมเรื่องหัน
เหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ใกล้ๆป้ายนั่นละอะไรเงี้ย
ว่าเชี่ยกับไอ้ว่างทำไมทำไมเราขนมไปเฮ็ดร่องวังเรื่องหัวมาฟาดเขาแล้วก็ มันคือปื้อคือหนาแท้ ก็ว่าตั้งเถอะ
ปู
ไม่หนังอีก
ตัวแม่สมพรมักมักคักๆอยู่ในใจนั่นแม่นบ่
แล้วแต่ที่คิดเอาว่า ไม่บอกไปให้งง
ก็ยังผ่านอีหยังความเร็วติเขาเขียนไว้70ความเร็วกลับมาคือเก่าพอนะ
ก็แล้วแต่ฉันตัวเอามันก็ขี่กลับเนาะ
เออขี่กลับ
รถมันว่าได้ไปแล้วไปเลยดิขี่ไปแล้วมันก็ต้องกลับตัวผู้ใดสิว่ากลับบ้านจะของแล้ว ไปอีนั่งสมพรขี่แล้วว่ายังสิกลับบ้านอยู่แม่นว่าทำ
อืม จ้าจ้าแม่นพอ
มันก็จังสันตัวว่ากลับจังไหนว่าได้ไปร่วงไปเลยว่าได้ตายเนาะ ขั้นตายว่าได้กลับเลย
จ้า
อันนี้คนว่าตายมันก็ได้กลับ
พอผักถือใจบ่ละพอมื้อนี้เอาผักมาแก้ตัว
ข่าวท้าข่าวท้าว่ามันกินน้ำก้นนี่
จ้า
กินบนว่ามีผักกินลาบว่ามีผักให้เอาดอกมะลิกินแทนพอว่ากินแล้ว เมื่อนั้นว่า ถามหาผักว่ามีลูกเอาดอกมะลิมาคือดอกพ่อว่ากันดอกมะลิผู้ใดว่ากินกับปนกับแก้วได้เลย
บ่เอาแก้หนาซื่อๆแก้หนาเจ้าของให้พ่อใจเย็น
มันก็แก้ว่าได้แล้วว่าคนละสถานการณ์
โอ้คนละสถานการณ์
ดอกไม้เขาไว้อาบูชาเขาไว้กินกับปนกับแก้วจักว่า
สามกษัตริย์ถือใจบ่ละพอ
เขาท่านะว่า
เขาท่าแต่บ่
กำลังได้ที่อยู่
ลังได้ที่
ยาปาก
จ้าพอ
เอาเท่านั้นนะ
จ้าพอจ้า
เอาเจ้าหญิงไม่แห้งไม่ฉกไม่หลาไม่ฉกไม่หวานแล้วลูกเด้อ
จ้า
ถ้ากันไปว่าพญานาค
จ้าจ้าพอ
เอา เจ้าเท่านั้น
ครับ FC ครับก็นี่ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับเนาะของปูมือนี้นะครับเด้อเพิ่นบอกว่าแล้วครับเพิ่นวันที่16เพิ่นสิไปกองสลากนะครับเนาะเลขออกเวลาเท่าไหร่เพิ่นว่าเลขออกเวลา 13 นาฬิกา นะไอ้15 นาฬิกานะครับเด้อวัน13ขอโทษขออภัยบ่าย 3 โมงวันสั่นเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมครับเพิ่นขี่ไก่ ป้ายความเร็วหัน70ขี่ไปไกลขี่กลับมาคือเก่าเพราะว่ามันเป็นโค้งอันตรายเพิ่นว่านะครับเนาะความเร็วของเพิ่นก็ใส่93กับ FC ก็ จดเอาไว้ด้วยครับเด้อฟังให้ละเอียดฟังให้คักๆทีถ้วนนะครับเนาะ เพราะว่าปูเพิ่นเว้าเพิ่นก็ว่าโค้งมันสุดท้ายมันอันตราย อย่าฟ้าวพากันมั่นใจให้ เบิ่งกับคักๆก่อนเนาะครับเนาะเอาอันนี้คือ ปู่เพิ่นบอกเพิ่นเว้ามานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวทุกคนจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา 999 คือ 93 เทียงก็คือ 93 นะครับเด้อเอาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเนาะคนละใบ2ใบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ